สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับพบกับเกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับ วันนี้ออกมาเปิดหูเปิดตานะครับมาดูสวนอินทผลัมบ้านพวงนิมิตนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวนอินทผลัมพวงนิมิตครับยินดีต้อนรับครับ บ้านพวงนิมิตครับตำบล เขาสามสิบอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับ
อ๋อ
วันนี้เปิดสวนวันแรกครับเปิดผมคิดว่าน่าจะรู้รู้จักกัน
อืม
พอสมควรแล้วครับ
อืม
ในจังหวัดสระแก้วน่าจะ
ปีที่แล้ว เป็นยังไงบ้างฮะ
ปีที่แล้วก็
ประสบความสำเร็จไหม
ก็ประสบความสำเร็จ ครับ
เดี๋ยวให้ น้องเอนะครับพา เข้าไปชมชิมช็อปนะครับสำหรับดูบรรยากาศภายในสวนก็แล้วกันนะครับขอเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆก็แล้วกันนะครับอ่ะไป
ครับ
ที่เห็นอยู่นี่คือ
อ่าอินทผลัมบาฮีครับ
พัน พันบาฮี
พันบาฮี ใช่ครับพันบาฮี
มันใช้ระยะเวลานานไหมครับเนี่ยกว่า
อ่า
ที่จะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย
ตั้งแต่ลงดินใช้ระยะเวลาสามปีในการออกผลครับสามปี
อืม
ออกผลผลิต อันนี้เป็นเป็นเป็นพันธุ์เนื้อเยื่อเป็นเนื้อเยื่อเป็นแลบ ดี พี ดี แลบของอังกฤษครับ
อ๋อ
ครับ
ก็นึกว่ามันเพาะเมล็ดไม่ใช่
ไม่ใช่ครับไม่ใช่เพาะเมล็ดเป็นเป็นเนื้อเยื่อครับ
อ๋ออีกแบบหนึ่งเห็นว่าอะไรขุดเง่าแยกกออะไรนะ ใช่ไหม
คือ <laughs> อันนี้คือการอ่าการถ้าถ้าถ้าแยกหน่อเนี่ยคือการอ่าขยายพันธุ์ขยายพันธุ์จะมี
อืม อืม
การขยายพันธุ์มีการขยายพันธุ์โดยเมล็ด แยกหน่อแล้วก็มีแล้วก็แบบเป็นเนื้อเยื่อครับ
อืม อืม
ครับแต่เนื้อเยื่อเนี่ยจะเหมาะกับ อ่าเชิงพาณิชย์เพราะว่า อ่าเราจะ สามารถเป็นตัวเมียได้ ทั้งหมดที่สวนต้องเน้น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 ตัวเมีย
อืม
ครับ
อืม
ตัวผู้ก็มีความสำคัญเพื่อใช้ผสมเกสรครับ
อืม มันผสมในตัวมันหรือหรือยังไงครับเนี่ย
ก็ต้องมีต้นตัวผู้ครับเพราะว่า
อ่า
แยกแยกอินทผลัมแยกตัวผู้ตัวเมียชัดเจนครับแล้วก็ต้องมี
อ๋อ
เกสรตัวผู้มาผสมพันธุ์
อืม
ครับต้องมีมาผสม ถ้าไม่ผสมจะ มีลูกเหมือนกันแต่ไม่มีเม็ด ไม่มีเมล็ดข้างในจะลูกเล็กและฝาด
อืม อืม
ครับไม่สมบูรณ์เพศครับ
อืม มันต้องอะไรนะเห็นว่าอะไรต้อง ซื้อเกสรตัวผู้
ใช่ครับ
มาปัด เอาแปรงมาปัดใส่เกสร
ใช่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 ครับเป็นวิธีก็คือปัดหรืออ่าใช้
อืม
พ่นไปก็ได้หรือว่าเอาตัดทั้งช่อมาเพาะใส่เลยก็ได้ครับเป็นวิธีการในการผสมเกสร
อืม อืม แต่ในสระแก้วนี่ก็มีดังๆอยู่หลายฟาร์มอะเนาะ
ครับ
ทางทุ่งมหาเจริญบ้างวังน้ำเย็นบ้างทาง
ครับ
ท่าเกษมสระแก้วอย่างนี้ก็ก็มีเยอะ
ครับ ครับ
อันนั้นเขาฟาร์มใหญ่ฟาร์มดังฟาร์มโต การตลาดเขาดี
<laughs> ครับ
อืมไอเราฟาร์ม อ่า
สวนเล็กๆครับสวนสวนเล็กๆครับ
เล็กๆอ่าก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับที่จะมา ถ่ายทอดให้พี่น้องเรานะครับปีที่แล้วก็มาอยู่นะครับ
ครับ
แต่ไม่เจอเจ้าของสวนตัวจริง ตอนนี้ลูกค้าก็เริ่มมาแล้วนะครับเดี๋ยว ไปดูบรรยากาศ ความคึกคักที่หน้าสวนก็แล้วกันนะครับ
ครับ
อาจจะ ได้ไม่ค่อยเต็มที่นะเพราะว่า ต้องรับแขก
ใช่ครับ
เนาะก็ ขออนุญาต เอาไป
<laughs> ครับผม
ตามติด ทีนี้ก็จะมาดู ภายในเต็นท์นะครับที่จะรับรอง
ครับ
อมีมาตรการอะไรบ้างช่วงนี้
ก็มี อ่า
เข้ามาก็จะมี
พี่พี่อสมครับพี่อสมมามามาช่วย เอ่ออำนวยความสะดวกและตามมาตรการครับแล้วก็มีเจล
โอ้มาตรฐานมาตรฐานมาตรฐานไหนไหนไหน
ล้างมือ <laughs>
ปั๊บเนี่ยมีแอลกอฮอล์วัดไข้
ครับผม ใช่ครับมีวัดอุณหภูมิ
อ่าแล้วก็ต่อมาก็จะมา
โดยในตัวเลยครับ แล้วก็ลงลงชื่อลงทะเบียน
ลงทะเบียนไว้
ครับ
เพื่อได้ติดตาม โอ้เข้มแข็งอสมบ้านเนี้ย
<laughs>
อ่ะอันนี้ตัดสดๆจากสวน
ใช่ครับตัดแล้วมาเตรียมไว้ครับ
ไว้รอต้อนรับ
ใช่ครับเผื่อ ไม่ต้อง จะได้เร็วขึ้นครับสะดวกสะดวกสบายขึ้นครับ
อันนี้พวงนี้จะประมาณกี่โลเนี่ย
พวกนี้น่าจะประมาณสัก หกโลหกโล
หกโล
ครับห้าโลหกโลประมาณนี้ครับ
แต่จะซื้อแบบครึ่งโลหนึ่งโลก็
มีครับ
มีขายเหมือนกัน
มีครับก็เดี๋ยวจะมาแพ็คให้ครับมีแพ็คให้เป็นแบบโลครับ แล้วก็แพ็คไว้รอก็มีครับ
อ๋อ
นี่ครับ แพ็คไว้รอไว้แล้ว
อ่ะไหนออกมาโชว์ ผลิตภัณฑ์มีอะไรบ้าง
มีนี่ครับก็แพ็คไว้แพ็คละหนึ่งโล แพ็คละหนึ่งโลแล้วก็มีวุ้น นะครับไว้ลองชิมได้ครับลองชิม นี้สิบบาทครับ ทำแปรแปรรูป
อ๋อ
<laughs> ครับแล้วก็
เข้าท่าดี
ครับแล้วก็มีน้ำอินทผลัมครับ น้ำอินทผลัม ครับให้พี่น้องมาชิมร้อนๆชื่นใจครับ
เอาเอาเอามาดูก่อน
อ่า
ไม่ไม่ไม่ดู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 
เดี๋ยวพี่ชิมไหมครับ
สวนอินทผลัม มันชื่อว่าอินทผลัมหรืออินทผลัม
อินทผลัมครับ
พระลัมนะ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ผานะ
ใช่ครับอินทผลัม
มันออกเสียงลำบาก กลัวจะออกเสียงไม่ถูกไงบางคนก็อินทผลัมบางคนอินทผลัมนี่คือนะ
ครับ
อืมอันนี้เป็นโลโก้
ครับที่สวน
ออกแบบเอง
ใช่ครับออกแบบเองครับ
อ๋อ เข้าตาเข้าตาเอา ก็มีอาหารเลี้ยงมีก๋วยเตี๋ยวเลี้ยง
ใช่ครับ
นะฟรี
ใช่ครับ อ่าสวนเริ่มเปิดวันที่หนึ่งครับวันนี้ครับสิงหาคม แล้วก็
เปิดไปกี่วัน
เปิดไปจนกว่าจะหมดเลยครับ <laughs> จนกว่าจะหมดสวน
<laughs> เรื่อยๆรอต้อนรับพี่น้องเราทุกคน
เปิดไปเรื่อยๆครับ ใช่ครับต้อนรับพี่น้องชาวสระแก้วครับมาเที่ยวชม
นะครับ ขอพิกัดชัดๆหน่อยเผื่ออยากจะมากัน
อ่าบ้านพวงนิมิตครับหมู่บ้านพวงนิมิตตำบลเขาสามสิบอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วครับสวนอินทผลัมพวงนิมิตครับ
อืม
ศูนย์ เก้า แปด เก้า สอง ศูนย์ หก สาม สาม ห้าครับ Facebook ก็ชื่อสวนอินทผลัมพวงนิมิตเลยครับ
อ่า
พิมพ์ชื่อได้เลยครับแล้วก็จี
เข้า
พี เอส ก็พิมพ์อ่า Google Map ครับอ่าสวนอินทผลัมพวงนิมิต ก็
ปักหมุดมาได้เลย
ขึ้นเลยครับปักหมุดมาได้เลยครับ
ขึ้น
ขึ้นครับ
มีแล้ว
มีครับ
ใน Google Map นะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคขอบคุณฟาร์มอินทผลัมพวงนิมิตนะครับฟาร์มอินทผลัมน้องใหม่
ครับ ครับ
อ่าของจังหวัดสระแก้วนะครับอีกสักฟาร์มหนึ่งฟาร์มเล็กๆนะครับก็ด้วยความตั้งอกตั้งใจอยากที่จะทำ
ครับ ครับ ครับ
นะครับ ให้เป็นที่รู้จักของพี่น้องนะครับของเรานะครับ ฝากไว้อีกสักฟาร์มก็แล้วกันนะครับเชิญชวนทุกท่านนะครับ
ครับ ครับ ครับ
มาเที่ยวมาชมกันได้นะครับยินดีต้อนรับเนาะ
ครับยินดีต้อนรับครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับเจ้าของสวนนะครับน้องเอนะครับ
ครับ
ที่เปิดโอกาสให้เกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับได้เข้ามาวันนี้นะครับ
ครับ ขอบพระคุณครับ
ครับฝากพี่น้องทุกท่านนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ ตัวตัวตัว